สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ส่วนมากมีแต่ผู้หญิง
เอาเอาไปตีนายก็ยังไงมาเลย
อ่ะจุ๊บกันจุ๊บกัน
อาจจะจุ๊บแม่เออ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 จุ๊บแม่ก่อน เอาแย่งเนี่ย อืม โอ้ยลูกผู้ใดนี่ฮะ ลูกผู้ใดมันก็กวนแต่ว่าตายแล้วแม่เป็นสมแล้วเออ ในตาแม่พอเห็นหงลูก นะเอ๊ะ อืม ปากแดงหอมไหม หอมไหมแม่อาบน้ำเสร็จแล้วนะ แม่หอมไหม ตัวเองยังไม่อาบน้ำเลยเนี่ยเน่าๆอยู่เนี่ย ปากกับว่าท่านแปรงฟันนี่หืม เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย โอ้ยวันนี้โรงงานโรงงานนรกกำลังเกิดขึ้น
อืม
เสื้อผ้าป้าเจ้าโลเสื้อผ้าเรื่องของป้าเรื่องของหลาน เป็นไงเสื้อผ้าเจ้าหลายค่ะสองคนนี่
แม่มานั่งกับหนู
นั่งกับหนูกับนั่งกับทุกคนน่ะล่ะลูก
แม่ถามให้หน่อย
ทำอะไร
ทำโตดาปั๊บ
โทรศัพท์โทรศัพท์ผู้ไรล่ะ เอาคือตีแม่
สิบ่จับมามันเป็นกิน
ใครจะไปเล่นบ้านบอล ใครจะไป
โอ้ยเอาตีนสิบเนี่ยไม่ไง
โอ้ย จริงจริงจะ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 จริงจริงจริงจะจริงจริงจะจะจริงจริงเพิ่นอันสี่หารีโมทเพิ่นบอกว่าให้เปิดอันโทรทัศน์ให้เพิ่นมาเพิ่นสิฟ้อนมาสั่นป้าหารีโมทบ่เห็นบ้านจักอยู่ไสหกหลาย ไอ้อยู่แก่ใดบูรีโมท
น้ำมันนี่แหละไตนี่แหละ
เออ
แต่มันมาเก็บมาเมียนซอยเพิ่น
ตึงตึงเตตึงตึง ตึงตึงตึง
จังว่าสิเนียนมองนี้ออกนี่
เตตึงตึงเตเตเต
เวลาผู้ถามมาเอา
นี่ตาพี่ก็จับปะลูกปะ
มาเอา เลย
คุณหมอให้กินยาครบหนึ่งอาทิตย์นะลูกนะ
ถ้า
กินข้าวแล้วก็กินยา
ถ้าไม่กินอ่ะเดี๋ยวจะไปกินที่โรงพยาบาลนะ
ถ้าบ่กินนี่แม่สิพาไปขอน้ำเกลือได้ลูก คุณหมอสิให้กลับไปหาถอน้ำเกลือเด้ เจาะเลือดอีกว้ายให้งานงานอืมน้องลูกเนาะ
เอาเอา
ตัวโตเกียวมื้อนั้นเห็นเอาผ้าเย็นเช็ด ว่าเป็นหมอสิมาฉีดยาอยู่ห้องกากา
เออ
ได้เอาออกจังเศร้า อันมือไปฉีดยาแล้วแล้ว
อืมแม่ไปกินข้าวก่อนดีกว่า อันนี้อยู่กับลูกครับผมมื้ออื่นจะไปบวชครับผม สวัสดีครับ
เลขกันเลขอยู่ถือเขาเลยนะ
เอฟซีครับสวัสดีครับ
ก็ถือเขาบ่
สวัสดีครับ เอฟ ซี บลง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 จิงเบอจิงจิงเบอจิงจิงจิงเบอจิงจิงเบอจิงจิงจิงบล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 งจิงเบอจิงจิงเบอจิงจิงจิงเบอจิงจิงเบอจิงจิงจิง
ถือเขาบ่ สามศูนย์ศูนย์สามถือ เจ้า เลขเจยุ้ยคือถือกันเลยนะ บ่หูจักเรียน
ใครสื่ออยู่บ่
โอ้เขาเจ้า เอฟ ซี ถือบักหลายเลย
เฮ้ยเลขถูกนี่ลุย
ที่เป็นมันอันหนึ่งข้างนอก
อ๋อกูเติมมาแล้ว เครื่องสำอางอยู่หลังรถค่ะไม่ได้ล็อกรถค่ะ ลำโพงอยู่นี่ มาเอาพี่หลัง เอาแต่งตัวแล้วเหรอบอก
นั่งครับจะเอาลำโพงไปเปิดที่แล้วไปชาร์จแบต
เออนี่อยู่นี่ข้างหลังนี่ไปเอา ฝ้าวถ่ายฝ้าวแล้วเด้อ ดาราเขาถ่ายอยู่นี่เขาสิ ถ่ายโปรไฟล์นะลูกเนาะ วันนี้เขาจะถ่ายโปรไฟล์นะ
ไปบอลที่ไหน
อยู่ข้างในผมแล้ว โอเคนะคะ คุณแม่ไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้ถ่าย เอ็ม วี น้องฮัสซี่แล้วก็ อ่ามืออื่นเนี่ยคุณแม่จะไปบวชตาเสาครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบา
จุครับ บ๊ายบาย
ย
จุ๊บอ่า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ